เก็บผักอันสะเดาฝรั่งค่ะพี่น้อง ผักสะเดาฝรั่ง มีบ่หลายค่ะทางยาว แต่เก็บเอาต้นน้อยๆ มันเอาเนาะ โอ้ย บางหันก็เก็บแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง หังลืมกดประจำเลยจ้ะพี่น้อง ยาวนะ ลืมกดประจำ ผักสะเดาฝรั่ง พอไปกินกับลาบหมูค่ะพี่น้อง เอาได้บ่เนี่ย อึ๊บ เด้อพี่น้องเด้อ อ่อนๆ อ่อนๆ สะเดาฝรั่ง มันทันได้อันนั้นพี่น้อง ต้นน้อยๆ มันทันได้ป่ง แต่ว่าอันในเมืองหั้นป่งแล้วนะพี่น้อง แบล็กกี้ come to mama แบล็กกี้ ในเมืองอะป่งแล้ว นี่ค่ะพี่น้อง ได้หน่อยนึง หาเก็บเอาบ่อนละเล็กบ่อนละน้อยล่ะค่ะพี่น้อง ไป ย่างต่อจ้ะพี่น้อง เก็บค่ะพี่น้อง ผักกระถินป่าค่ะพี่น้อง ผักอันนี้แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ นี่ นี่ล่ะดอกเพิ่นสิเป็นสีม่วงๆ ค่ะพี่น้องนี่ ผักกระถินป่า มีบ่หลายเด้อค่ะทางยาว มีหย่อมละหน่อย หย่อมละหน่อย แล้วก็เก็บเอา เก็บเอาผักอันสะเดาไปนำค่ะพี่น้อง นี่ค่ะผักสะเดา ต้นใหญ่เขาเจ้าตัดเบิดแล้ว ยังแต่ต้นน้อยๆ นี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นผักอันนั้น ผักอันฟันสิงโตค่ะพี่น้อง มื้อนี้ใครอยู่พ่อเขามานำค่ะพี่น้อง พ่อเขามานำ แล้วเก็บเอาฟันสิงโตกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เก็บจ้ะพี่น้อง มันมีบ่หลาย มันมีบ่หลายคือจังทางพุ้นค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นผักกระถินป่า ผักกระถินฝรั่ง แต่ยาวสิพาพี่น้องมาเบิ่งผักอันนั้นอยู่ค่ะพี่น้อง เอา นี่เป็นผักฟันสิงโตค่ะพี่น้องนี่ แล้วย่างไปอีกสักก่อนค่ะพี่น้อง แป๊บหนึ่งเนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นผักกระถิน ผักกระถินฝรั่ง ผักกระถินป่า ผักกระถินฝรั่ง ผักกระถินป่าค่ะพี่น้อง เก็บกินได้อยู่ข้างทางนี่ล่ะจ้ะ ยอดมันอ้วนอวบๆ อวบๆ เลยพี่น้อง อวบๆ เลย นี่จ้ะ ดอกเพิ่นเป็นสีม่วงเนาะค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นกะอันนี้แล้ว เพิ่นอันนี้แล้วพี่น้อง ดอกเพิ่นแห้งแล้ว อันนี้ นี่ค่ะ เพิ่นสิมีมืออยู่ปลายใบเพิ่นดอกค่ะ สังเกตง่าย ผักอันนี้มันสิเป็นเหลี่ยมค่ะพี่น้อง ผักอันนี้เพิ่นสิเป็นลักษณะเป็นเหลี่ยมเหลี่ยมนี่ค่ะ โอ้ย ยาวเหลียวบ่เห็นเด้ค่ะพี่น้อง มันอันนั้น มันเหลี่ยมตา นี่ค่ะพี่น้อง เอา โรซี่ โรซี่ หม่องกระเทียมป่าจ้ะพี่น้อง ฮกคักว่าบาดนี้ ลงไปยากละค่ะพี่น้อง หม่องกระเทียมป่าฮกคักค่ะ <laughs> ถ้าเบิ่งแต่ดอกสีขาวมันล่ะค่ะพี่น้อง ถ้าเบิ่งแต่หมากกับดอกมันล่ะค่ะ พอได้เก็บเอาบ่ เก็บเอาไปหว่าน ไว้อยู่พุ้นละ หม่องใกล้ๆ บ้าน อันนี้มันอยู่ไกลบ้านเนาะ เอาลงไปยังบ้านนี่ ขึ้นมาแม่ ไปแล้วค่ะพี่น้อง ไปต่อจ้ะ พี่น้อง เก็บ เก็บ เก็บผักสะเดาฝรั่ง อุ้ย ทางนี้ยอดอ้วนยอดใหญ่ ต่ำๆ หลาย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  อึบ อึบ โอ้ย บ่ถึง โอ้ย ตาย เนี่ย Servus. Hallo. นี่ค่ะพี่น้อง ได้หลายแล้วเด้อ ไปต่อจ้ะพี่น้อง มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดผักเบี้ยป่าแล้วพี่น้อง ฮอดแล้วจ้า เอาเด้อ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง เก็บวันนี้พี่น้อง แซ่บๆ เลยค่ะพี่น้อง ผักอันนี้เย้ามักกิน ป๊าด พี่น้อง เบิ่งยอดนี่แน่ล่ะ ดึงมันลงมาพี่น้อง เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ป๊าด Wunderschön. ฮะ <laughs> ไว้ ไว้ พี่น้อง เดี๋ยวเยาเก็บก่อนเด้อ แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง งามบ่พี่น้อง งามงาม อ่อนซ้อนนึงว่ะ อ่อนซ้อนหลายพี่น้อง งามคัก ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องก็เยาเก็บก่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ยากนำหมา โอ้ย ค่ะ เก็บก่อนค่ะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ไปเก็บผักมา ก็ได้พอกินนี่แหละค่ะพี่น้อง เอาต้นมะเขือเครือมาตากแดดลองเบิ่งมันเป็นจั่งใดเนาะ เขือเครือปลูกในกระถางค่ะพี่น้อง ก็เป็นสีแห้งแดดจักหน่อยค่ะพี่น้อง กล้วยไม้เอามาตากแดดลองเบิ่ง เพิ่นบ่ถืกแดดจักเทื่อหลาย ถืกแดดละไหม้ค่ะพี่น้อง แดดบ่โดนเด้ แดดแล้วก็มีฝนตกนำ บ่โดน ตายซ้ำจ้ะพี่น้อง อันนี้หยังนี่ ต้นบักฮุ่ง ต้นบักฮุ่ง นี่ต้นดอกกระเจียวค่ะพี่น้องนี่ ต้นบักพริก หอมค่ะพี่น้อง หอม หอมหัวแดง นี่ค่ะพี่น้อง บักพริก หมากเขือเคีย เบิ่งเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งดูสิได้กินจั่งใดค่ะ คันปลูกใส่ขี้ดิน คันบ่เอาแนวล้อมไว้ โรซี่ไหน คันบ่เอาแนวล้อมไว้เป็นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกทิวลิปกะหักขาดเคิ่งค่ะพี่น้อง ดอกกระเทียมป่าก็เป็นดอกละค่ะพี่น้อง กระเทียมป่า เป็นดอก แต่บ่หลายค่ะพี่น้อง ดอก นี่เนาะค่ะ บรรยากาศบ้านเรา นี่ค่ะ มื้อแลงฝนตกเด้อค่ะเด้อ นี่ก็เป็นผักเสี้ยนฝรั่งค่ะพี่น้อง ผักเสี้ยนฝรั่งพันธุ์สีขาวงามๆ นะคะพี่น้อง พุ้นค่ะ อีกกอหนึ่งผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งกอใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศค่ะพี่น้อง ทุ่งสีเหลืองๆ ทุ่งสีเหลืองๆ งามค่ะ มีเพื่อนบางคนบอกว่าเป็นดอกไม้บ่ บ่จ้ะ บ่แม่นดอกไม้ กะส่ำดอกไม้หั่นล่ะ แต่เป็นดอกผักน้ำมันค่ะเจ้า ผักลาบเนาะค่ะเนาะ ผักลาบ แต่ยาวพามาเบิ่งผักที่ปลูกไว้เนาะ บางหันมันหนาวค่ะพี่น้อง มันหนาวแล้วมัน ตอนนี้ก็อากาศร้อนขึ้นมาแล้วค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง มะเขือเคีย ปลูกไว้ หมากพริก มะเขือเครือ อันนี้ก็เป็นเฟรชสลัดดอกค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ค่ะ เฟรชสลัดน้อยๆ มีบ่หลายค่ะ นี่ค่ะ เฟรชสลัด เฟรชสลัด อันนี้ก็ว่าได้ถอนหญ้าเนาะ ผักบ่เกิด บ่เกิดจ้ะ โอ้ย มื้อนี้ค่ะพี่น้อง เห็นอันนี้แล้ว มันอยู่บ้านเขาเจ้าค่ะพี่น้อง ผักอันนั้นแหม นี่แม่พี่น้อง ผักอันนี้แม่ มันอยู่บ้านเขาเจ้าค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยาวพาไปเบิ่งเนาะ ว่ายาวปลูกหยังแหน่ ฝนตกค่ะ ช่วงนี้ฝนตก กะสิฮกแหน่จักหน่อยเนาะ อันนี้ก็เป็นดอกแอปเปิล ต้นแอปเปิลค่ะพี่น้อง ติดดอกบ่ บ่รู้ <laughs> โอ้ ติดหมากบ่ บ่รู้ ปีกายก็เป็นดอกจังซี่ล่ะค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้นแอปเปิล อันนี้ก็เป็นตราดิเซียน ตราดิเซียนออกแล้วค่ะพี่น้อง ตราดิเซียน แล้วก็สลัดค่ะพี่น้อง สลัดนำ สลัด หมากพริกลงแล้วค่ะพี่น้อง ลงหมากพริก ลงหมากพริก จักสิใหญ่บ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้อง ลงไว้ซื่อๆ นะ นี่ค่ะพี่น้อง หมากพริก ลงแล้วค่ะ หังใหญ่บ่บูค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ก็ต้นทุเรียน <laughs> ต้นทุเรียน เห็นเขาเจ้ากินทุเรียนอ่างหนาหลาย ต้นทุเรียนพะนะ ต้นแอปเปิ้ล อันนี้ก็มีเกิดต้นเดียวค่ะพี่น้อง ต้นข้าวโพด เบี้ยข้าวโพดเกิดต้นเดียวค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นหมากพริกค่ะ หมากพริก หมากพริก อันนี้ก็เป็นหมากแตง สิคืนบ่ค่ะพี่น้อง อากาศเทิงหนาวเทิงร้อนเทิงหยัง แล้วก็ลงยาวๆ แล้วบ่ได้กิน ก็บ่ได้กินตื่มซะดอก นี่ก็มะเขือเคียค่ะพี่น้อง ต้นมะเขือเคียลงไว้ บักพริกลงใส่กระถางไว้ นี่ อันนี้เป็นต้นมะเขือค่ะพี่น้อง มะเขือลงไว้เนาะ ลงมะเขือไว้ ทั้งสิเกิดสิใหญ่ส่ำใดดอกค่ะพี่น้อง สิได้กินบ่บุ อันนี้ก็เป็นปลูกผักบุ้งไว้ค่ะพี่น้องเนี่ย ผักบุ้ง ผักบุ้งบ้านเฮาล่ะ ผักหญ้า เอามาไว้ข้างนอกลองเบิ่ง อ้าว พี่น้อง เห็ดออกก็ได้ค่ะ นี่ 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 เห็ดหัวหญ้านี่พี่น้อง นี่แม่ เห็ดหัวหญ้าบ่นี่ เนี่ย ดอกงามๆ ออกแล้วเด้อพี่น้อง เห็ดนี่ จักหน่อยก็ได้เก็บเห็ด ต้นกระถินค่ะพี่น้อง ปลูกหลายต้นเลย ต้นกระถิน กระถิน ตะไคร้ เบิ่งเพิ่นถืกแดดเพิ่นสิป่งหน่อบ่ นี่ก็ต้นขิงค่ะพี่น้อง เอาออกมาไว้ข้างนอก ต้นขิง นี่ก็เป็น นี่ก็ผักลืมผัวตัวนี้พี่น้อง นี่เนี่ย ผักลืมผัวตัวนี้ นี่ นี่ ผักลืมผัว นี่ก็เป็นต้นมะเขือ ต้นมะพริก ต้นกระถินใส่กัน นี่ต้นมะพริกค่ะพี่น้อง งามๆ ต้นนี่นะ ต้นกระถินกำลังสิป่งยอด ต้นมะขาม มะขาม ตะไคร้บ่ทันได้เปลี่ยนดิน นี่ก็ต้นมะกรูดเนาะ เนี่ยต้นมะขาม ต้นผักอีตู่สิได้ดอกมันบ่ ถ้าเอาดอกมันพี่น้อง บักพริกต้นนี้ก็จะได้เปลี่ยนกระถางใหญ่เด้ค่ะ ซื้อดินมาแล้วล่ะ หังจักสิพอบ่พอ แล้วก็พี่น้อง อันนี้ก็พี่เก๋ลาวส่งในอันมะกรูด ในต้นมะกรูดมาต้นอันในหนึ่งเนาะพี่น้อง เกิดอยู่จ้ะพี่น้อง สิได้ใส่กระถางใหญ่ เพาะอันนี้พร้อมค่ะพี่น้อง เพาะอันต้นบักนัด หังจักสิได้บ่ได้ เพาะลองเบิ่งค่ะพี่น้อง เบิ่งอากาศฟ้าดินเนาะค่ะ อันนี้บักพริกเด็ดยอดแล้วค่ะ กำลังสิป่งยอด ต้นมะเขือสิได้กินบ่ แดดเผามัน เอาออกมาไว้ข้างนอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเช็ดกระจกน่ะในเฮือน นี่ต้นข่ากับต้นอันบักพริกเนาะค่ะ เดี๋ยวเยาก็สิเอาไปลงดินล่ะค่ะ ต้นบักพริกเด็ดยอดล่ะค่ะพี่น้อง นี่ต้นกระถินต้นนี้ใหญ่แล้ว เด็ดยอดไว้แล้วนะคะ เอาไว้เพิ่นใหญ่ ทางใต้เนาะค่ะ ทางใต้ ต้นมะเขือ ต้นกระถิน บักพริกเพาะไว้ นี่ก็บักพริกค่ะพี่น้อง เด็ดยอดก่อน เดี๋ยวเยาพาไปเบิ่ง นี่ค่ะ ต้นกระถินยังอยู่เด้อค่ะพี่น้อง ยังได้ต้นกระถิน จะได้เก็บ จะได้หากระถางใส่ได้อค่ะพี่น้องเนาะ จะพาไปเบิ่งโรงปลูกผักค่ะพี่น้อง ต้นอันบักนาวฝรั่งเนาะ บักนาวหน่วยเหลืองๆ เขาเจ้านั่นนะคะพี่น้อง เขาเอิ้นหยังเกาะ ซิโตรนีบ่ เหย้าก็มาต่อกิ่งค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เหย้าต่อกิ่งเอา แต่ว่าเหย้ามีต่อกิ่งอันนี้พร้อมเด้ค่ะพี่น้อง ต่อกิ่งต้นมะกรูดใส่นำ แล้วเหย้าสิเอาต้นมะกรูดมาต่อกิ่งใส่อีก นี่ค่ะพี่น้อง ต่อกิ่งต้นมะกรูดใส่นำ แต่ว่าจักสิติดบ่ติด แล้วมีอีก นี่ค่ะพี่น้อง เหย้าต่อกิ่งเอาต้นมะกรูดใส่นำ หางจักสิเป็นใบให้บ่เนาะ เพราะว่ามันกะอากาศบ่คือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อกิ่งต้นมะกรูดใส่สองกิ่งค่ะพี่น้อง ผักสลัดที่เหย้าปลูกไว้เนาะ นี่ค่ะพี่น้อง บางหันมันหนาวเนาะ มันเป็นน้ำแข็ง ในบ้านปลูกผักกะนั่นคือเก่าค่ะพี่น้อง กะเอาบ่อยู่คือเก่าค่ะพี่น้อง นี่กะผักชีลาว ปนสมซั่วกันไปเบิดละค่ะพี่น้อง เหย้านะ อันนี้กะสลัด ในบ้านปลูกผัก ต้นนี้ใหญ่ก่อนหมู่ เพราะว่าเพิ่นเกิดก่อนหมู่ พวกหั้นยังน้อยๆ อยู่ค่ะพี่น้อง ผักสะระแหน่ค่ะ ทางพุ้นค่ะพี่น้อง ผักสะระแหน่ อันนี้ก็เป็นผักชีลาวเนาะพี่น้อง ผักชีลาว ไว้ถ้าเอาดอกมันอยู่ อันนี้ก็เป็นผักกวางตุ้งค่ะพี่น้อง ผักกวางตุ้งเหย้าเก็บกินเรื่อยๆ เด้เนี่ย เก็บกินเรื่อยๆ ค่ะพี่น้องเนี่ย ผักกวางตุ้ง กวางตุ้งดอก เก็บกินเรื่อยๆ เลยค่ะ นี่ อันต้นหอมต้นนี่ทนๆ ค่ะพี่น้องเนาะ เหย้าลิกินแต่ใบมัน ยังบ่ทันได้ลิอีกอยู่ค่ะพี่น้อง ใหญ่ล่ะ หั่น นี่ค่ะพี่น้อง ผักสวนครัวของเหย้าเนาะ ได้กินแน่แต่ว่าบ่หลายเนาะค่ะพี่น้อง แต่ลืมให้พี่น้องเบิ่ง บักถั่วฝักยาว บักถั่วฝักยาวพวมสิเกิด เป็นเม็ด เม็ดเขียวๆ นั่น อันคือเหย้าเอายาหว่านทากเนาะพี่น้อง เอาล่อให้ทากมากินค่ะพี่น้อง แล้วก็ทากเพิ่นก็กินแล้วเพิ่นก็สิเมาตาย <laughs> ทาก ผักอันนี้เหย้าก็เก็บกินแล้วเด้อค่ะ นี่ผักอันใบเขียวๆ นี่ เก็บกินแล้ว เพราะว่าเพิ่นงำต้นผักชีลาวเหย้าเนาะ ต้นผักชีลาว เห็นบ่ค่ะ เหย้าต่อตาก็ติดยอดแล้วค่ะ นี่ ติดต่อตา ติดยอดแล้ว เบิ่งต้นอันนั้นนะ ต้นบักถั่ว ต้นอีหยังมันเกิดแล้ว จักสิใหญ่ได้กินบ่เนาะ เฮ็ดค้างไว้เรียบร้อยพี่น้อง เฮ็ดค้างไว้ให้ต้นบักถั่ว ต้นบักแตง แต่สุดท้ายก็ตายคืนค่ะพี่น้อง โอ้ย ตาย ตายคืน ผักก็ได้เนาะ อันนี้เหย้าก็เด็ดไปเด้อค่ะ เพิ่นป่งใหม่นี่ เห็นบ่ค่ะ เหย้าเด็ดไปแล้ว เพิ่นป่งใหม่นี่ ผักกาดขาว ผักกาดอีหยังนี่ ผักกาดขาวมนบ่ ซื้ออยู่นี่ ผักอันนี้ก็ยังบ่ทันได้เคยกินค่ะพี่น้อง เพิ่นเป็นใบขนๆ เนาะ ยังบ่ทันได้เคยกินค่ะพี่น้อง นี่ก็เป็นผักคือกันค่ะพี่น้อง สลัด มื้อใดแกงอ่อมเนื้ออ่อมไก่สิได้เก็บผักชีลาวไปอ่อมใส่เนาะพี่น้อง <laughs> ต้นบักแตงโม ต้นบักแตงก็จักสิใหญ่บ่ใหญ่ค่ะพี่น้องเนาะ อากาศเดี๋ยว ช่วงนี้ฝนตกเนาะ ช่วงนี้ฝนตก เดี๋ยวก็หวังว่าสิได้กินผักที่ปลูกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้กินแน่อยู่ดอกค่ะ แต่มันหังบ่ได้เก็บไว้เนาะ มะเขือเครือก็เริ่มใหญ่แล้วค่ะพี่น้อง มะเขือเครือก็สิได้กินอยู่เนาะค่ะ มะเขือเครือปลูกง่ายอยู่ทางเมืองนอกนี่ ผักกวางตุ้งก็ปลูกง่าย สลงสลัด หอมแดงก็ปลูกง่ายเนาะ กระเทียมก็ปลูกง่าย จ้าพี่น้อง คลิปนี้ก็ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เย้าก็สิลาพี่น้องส่ำนี้เนาะค่ะ เฮ็ดคลิปไปเก็บผักอันป่ากะได้บ่หลายเนาะค่ะ เลยได้มาถ่ายพวกผักหยังใส่นำเนาะค่ะ ผักสวนครัวที่ปลูกไว้ใส่นำเนาะค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่จ้า